เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไม่ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะบ้านสวยพร้อมอยู่ได้เลยพื้นที่กว้างมากเลยครับพื้นที่กว้างเหลือเยอะไว้จัดสวนหย่อมปลูกต้นไม้ได้สบายลานหน้าบ้านก็มีให้เรียบร้อย โปร่งโล่งสบายไม่แออัดไม่อึดอัดนะครับแต่มีเพื่อนบ้านไม่เปลี่ยวครับพื้นที่1ไร่เลยนะครับบ้านพร้อมที่ดิน1ไร่ มีที่เหลือเยอะทำสวนก็ได้ทำประโยชน์ได้เยอะที่เยอะก็ได้เปรียบเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะครับ ตัวบ้านนี้พร้อมเข้าอยู่ได้เลยสวยๆมี3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องโถงครับ แปลงนี้รวมเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีแถมแอร์ด้วย2ตัว มีแอร์ห้องนอนและแอร์ห้องโถงด้วยนะครับแอร์ห้องนอนนี่ 18,000 BTU นะครับตัวใหญ่ๆโต๊ะกินข้าวนี่อีก1ชุด ทีวีอีก1เครื่องครับ55นิ้วเลยทีเดียวปั๊มน้ำเตียงนอนโซฟาครบ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยครับมีให้ครบห้องครัวกว้างมากเลยครับการเพิ่มได้ครับห้องครัวนะครับการทำห้องทานอาหารได้ โรงจอดรถก็ทำให้พร้อมเทพื้นปูนให้ด้วย แล้วก็ยังมีสวนที่เป็นจัดสวนสนามหญ้าให้ด้วยนะครับ พื้นที่ใช้สอยเหลือเยอะนะครับพื้นที่1ไร่ทีเดียวการเดินทางก็สะดวก ใกล้เซเว่นใกล้วัดเขาดินใกล้ตลาดผลไม้ แปลงนี้อยู่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านสวนนี้อยู่ก็ไปดูกันได้ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ